คนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองคำหนัก 24 บาท จากร้านทองเยาวราชเอเชีย สาขา JC ตั้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาลาดพร้าววังหิน โดยคนร้ายได้สวมแว่นสายตาปิดบังใบหน้า นุ่งกางเกงยีนทำทีมาขอดูสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาท 1 เส้นก่อน จากนั้นฉวยโอกาสกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ หยิบสร้อยคอทองคำหนัก 4 บาทอีก 6 เส้น น้ำหนักรวม 24 บาท วิ่งหลบหนีไปขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีดำคาดแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีมุ่งหน้าไปทางถนนลาดปลาเค้า เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุ ถึงตำหนิรูปพรรณของคนร้ายเพื่อติดตามมาดำเนินคดีต่อไป
ขอด้วยคน ของมุมเลื่อน
ชนด้วยเว้ย